น้องคิดว่าแฟนน้องอ่ะ จะเมมเบอร์โทรศัพท์น้องชื่อว่าอะไร
โอ้ผมเนี่ยรักกับแฟนมาดีแล้วแฟนผมเนี่ยชอบหวาน ผมชัวร์เลย baby baby
Baby เลยเหรอ
เออโอ้โห
แน่ใจนะว่า baby
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห งั้นเรากล้าให้พี่เช็คไหมว่าแฟนน้องอ่ะจะเมมเบอร์น้องชื่อว่าอะไร ขอเบอร์แฟนน้องหน่อย
โอ้
Huh?
อะมันเช็คได้เหรอพี่
เช็คได้ อย่ารอแป๊บนึงห้ามดูนะ
อ่ะ
แน่ใจนะว่า baby
baby ยังไงก็ baby ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห
อ่ะดู
เฮ้ย พี่ชาย พี่ชาย ลูกคนเดียวนะ มีพี่ชายได้ไงวะ แล้วพี่รู้ได้ไงอ่ะ พี่ชายเลยเหรอพี่
ใช่ ก็เพราะว่าพี่อ่ะใช้แอป Grab Contact มันสามารถเช็คได้เลยนะว่า แฟนเราอ่ะ เมมเบอร์เราอ่ะ ชื่อว่าอะไร
โอ้ยโคตรดีอ่ะ ผมไม่โอเคจริง เฮ้ยเธอเธอเมมชื่อเขาว่าอะไร ในเบอร์อะ baby อะไร โอ้โห พี่ชายชัดๆ
Sorry, sorry.